สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับนอร์เวย์นั้นลึกซึ้งยาวนานกว่า 120 ปีค่ะเรามีความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะแล้วก็มีการร่วมมือกันทั้งในด้านของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการศึกษาหรือแม้แต่ทางด้านของการสาธารณสุขนะคะและเพื่อร่วมฉลองความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยาวนานแบบนี้ค่ะโรงพยาบาลศิริราชจึงได้ร่วมกับสถานทูตไทยณกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์นะคะมีการจัดงานเดินวิ่งการกุศลสมทบทุนศิริราชมูลนิธิขึ้นแล้วก็นี่เรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะของการจัดงานเดินวิ่งการกุศลของศิริราชมูลนิธิที่จัดขึ้นที่ต่างประเทศงานนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็กำลังจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะดูกันว่ารายละเอียดของงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะพูดคุยกันกับศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลค่ะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหนิงครับนี่ครับ
อาจารย์คะนี่ครั้งแรกที่มีการจัดงานเดินวิ่งการกุศลที่ต่างประเทศด้วยนะคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
ค่ะแอบให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่มาที่ไปของการที่เราไปจัดงานนี้ที่นอร์เวย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เป็นความตั้งใจของท่านเอกอัครราชทูตนิติวดีนะครับท่านเป็นเอกอัครราชทูตที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ ก็ได้ อยากจะ คิดถึงความสัมพันธ์ของประเทศทั้งสองประเทศที่มีอย่างยาวนานมาถึง120 ปีตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จ ได้จัดตั้งสถานทูตครั้งแรกเมื่อปี 2440 แต่จากนั้นอีก8
ค่ะ
ปีคือ 2448 ก็เป็นการ จัดทำการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างประเทศไทยกับประเทศนอร์เวย์ นั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เราอยากจะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ประกอบกับความตั้งใจว่าถ้าเราจะทำกิจกรรมใดที่เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ กับสาธารณะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำการเดินวิ่ง เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 120 ปีไทยนอร์เวย์
ค่ะ
แล้วแน่นอนสุดจัดงานแล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์คนจำนวนมากก็เลยว่าน่าจะเป็นการจัดงานแบบเดินวิ่งเพื่อการกุศล สำหรับศิริราชมูลนิธิ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนสุดศิริราชมูลนิธิก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในการช่วยเหลือคนไข้จำนวนมาก ก็เลยคิดว่าการจัดงานครั้งนี้ก็จะได้ เงินที่จะสามารถที่จะบริจาคเข้าสู่ศิริราชมูลนิธิเพื่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสที่โรงพยาบาลศิริราชต่อไปครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนที่ท่านทูตได้มาคุยกับทางศิริราชแล้วก็บอกว่าอยากจะจัดงานเดินวิ่งการกุศลที่นู่นเพื่อสมทบทุนศิริราชมูลนิธิเนี่ยตอนนั้นอาจารย์คิดว่ายังไงเพราะว่านี่น่าจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันในการจัดงานที่ต่างประเทศด้วย
คือต้องบอกเลยว่าท่านทูตมีความตั้งใจ
ค่ะ
อย่างแน่วแน่มากแล้วเราเห็นความตั้งใจของท่านเราก็อดไม่ได้ว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ และต้องเรียนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆครับ แม้แต่ทางเอกอัครราชทูต นิธิบดีก็พูดเองว่าเป็นงานของกระทรวงการต่างประเทศครั้งแรกเหมือนกันที่จะจัดงานในรูปลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ศิริราชเองส่วนใหญ่ก็จะจัดในประเทศครับส่วนใหญ่ก็จะจัดรอบโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
แต่เพื่อเห็นความตั้งใจนี้ก็คิดว่าเราคงจะต้องมาช่วยกันก็เป็นความร่วมมือของทาง สถานทูตณกรุงออสโลนอร์เวย์กับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล รวมทั้งศิริราชมูลนิธิและที่สำคัญคือเรามีหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนจำนวนมากที่เห็นความสำคัญของการจัดงานครั้งนี้เลยมาช่วยกันครับ
ค่ะตอนนี้ถ้านับจากวันนี้ก็เหลือเวลาประมาณสัก1อาทิตย์แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตัวเลขของผู้มาสมัครเป็นใครยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ ในขณะนี้ที่ทราบดีอยู่ก็จะมีคนส่วนหนึ่งจากประเทศไทยไป
อืม
แล้วก็มีคนนอร์เวเจียนที่อยู่ที่นั่นที่สนใจรวมถึงคนต่างชาติและคนไทยที่อยู่ที่กรุงออสโลหรือรอบๆของประเทศนอร์เวย์ที่เข้ามาร่วมนะครับถ้าที่ผมดูแล้วก็คงจะหลายร้อยท่านในขณะนี้
ค่ะ อืม
ก็เห็นมียอดเงินบริจาคที่เข้าสู่ศิริราชมูลนิธิก็เห็นแล้วเป็นเงินจำนวนหลักล้านครับ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความ ภาคภูมิใจที่เห็นถึงการที่เราได้มีโอกาสจัดงานดีๆเกิดขึ้นที่ณ กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ เพื่อที่จะหาเงินมาช่วยคนไทยที่อยู่ที่นี่ที่โรงพยาบาลศิริราชก็เหมือนว่าเป็น สะพานบุญที่ต่อให้กับความช่วยเหลือของคนไทยที่อยู่ต่างแดนแล้วก็คนต่างชาติด้วยได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่ศิริราชครับ
ค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่นอร์เวย์แน่นอนเส้นทางก็ต้องจัดขึ้นที่นั่นเส้นทางนี้เป็นยังไงบ้างคะระยะทางเป็นยังไงรายละเอียดของงานเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็จริงๆครั้งนี้ก็เป็นการจัดงาน Walk and Run 5 กิโลเมตรกับ 10 กิโลเมตรครับ
ค่ะ
โดยรูทหรือว่าทางเดินวิ่งเนี่ยก็ได้มีการดูแลโดยท่านเอกอัครราชทูตเป็นอย่างดีแน่นอนที่สุดก็ต้องเริ่มต้นที่สถานทูตณกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ครับเราก็จะผ่านสถานที่สำคัญและสวยงาม ทั้งในส่วนของภาครัฐเองแล้วก็เอกชนเอง จนกระทั่งไปจบที่ตรงออสโลโอเปร่าเฮาส์ ซึ่งผมมั่นใจคือตัวเองก็ไม่เคยไปนะครับแต่มั่นใจว่าท่านเอกอัครราชทูตและทีมงานคงจะวางแล้วว่าที่ที่เราจะวิ่งหรือเดินผ่านเนี่ยเป็นที่ทุกคนจะมีความประทับใจ
ค่ะ
แล้วก็คิดถึงวันที่เราได้มีโอกาสได้มาเดินวิ่งเพื่อการกุศลในครั้งนี้ครับ
ค่ะซึ่งอาจารย์ก็จะไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ไปครับ ไปครับ
นะคะอาจารย์คะอย่างเส้นทางที่จะไปเนี่ยก็คือมี5กิโลกับ10กิโลนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าปกติแล้วในงานวิ่งของบ้านเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดงานช่วงเช้ามืดนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เรื่องอากาศด้วยแล้วก็หลบหลีกเรื่องการจราจรแต่ว่างานนี้เขาวิ่งตอน Midnight Sun 15 นาฬิกาอันนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์
อันนี้ต้องเรียนว่าเวลาที่เราจัดที่ กรุงนอร์เวย์ออสโลเองเนี่ยคือ 15.00 ถึง 17.00 น.
ค่ะ
จริงๆถ้าเทียบในบ้านเรามันก็คงจะใกล้เที่ยงคืนแล้วแต่เนื่องจากว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยในประเทศทางสแกนดิเนเวียก็จะมีช่วงกลางวันที่ยาวนานมาก
อืม
อาจจะเห็นพระอาทิตย์จนกระทั่งถึงใกล้เที่ยงคืนเลย
อืม
เพราะฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้ก็เผื่อว่าสำหรับคนที่อยู่ตรงนั้นก็จะได้ enjoy เดินมีความสุขรับบรรยากาศต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ยาวนานมากนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวผมเองก็คงอยากจะอยู่ถึงเที่ยงคืนวันนั้นเช่นเดียวกันครับ
<laughs> ไม่ต้องรีบกลัวที่จะฟ้าจะมืดนะคะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ซึมซับถึงบรรยากาศแล้วก็ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสผมก็จะน้อมรำลึกถึงรอยพระบาทที่พระองค์ท่านได้เสด็จประพาสมาถึง
ค่ะ
กรุงออสโลแล้วก็ประเทศนอร์เวย์แล้วก็คงจะศึกษาประวัติศาสตร์ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละจุดบ้างนะครับ
อาจารย์คะสิ่งหนึ่งที่นักวิ่งเวลาไปงานวิ่งก็จะนึกถึงแล้วก็จะเก็บเป็นที่ระลึกด้วยก็คือเรื่องเสื้อแล้วก็เรื่องของเหรียญเมื่อกี้ถ้าดูจากภาพการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะพอได้เห็นบ้าง
ครับ
เราได้มีการออกแบบดีไซน์อะไรมีความพิเศษยังไงบ้างคะทั้งเสื้อและเหรียญ
จริงๆแล้วก็จะเห็นได้เลยว่า ของทาง นอร์เวย์เองก็ต้องเป็น สถานทูต
ค่ะ
ของกรุงออสโลแน่ๆของศิริราชเองเป็นท่าน้ำศิริราชครับ
โอ้
เป็นท่าน้ำซึ่ง ตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่ 5 พระราชทานให้ศิริราชเป็นโรงพยาบาลของพระสงฆ์นิกรพระองค์ท่าน เป็นที่ที่ คนขึ้นมาที่ศิริราชเพื่อที่จะขอมีสุขภาพมีชีวิต ที่ยืนยาวให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งตรงจุดนี้มันมีความหมายอย่างยิ่งที่ว่างานนี้ก็เพื่อ คน ที่จะมารับบริการที่ศิริราชต่อไป แล้วก็เสื้อสวยงามมากนะครับก็เห็นธงชาติของทางประเทศไทยแล้วก็นอร์เวย์ แล้วก็เหรียญตราก็เช่นเดียวกันครับก็สวยงามเช่นเดียวกันเพราะ แน่นอนที่สุดใครที่ไปร่วมงานนะครับก็คงจะได้ทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งเหรียญด้วยนะครับและแน่นอนสุดได้ความสุข
ค่ะ อืม
ที่ได้มีโอกาสได้ช่วย คนไข้ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
ค่ะตัวผู้วิ่งเองก็จะได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะได้ความทรงจำที่ดีแล้วก็ได้ร่วมเฉลิมฉลองกับความสัมพันธ์ที่ยาวนานนี้ด้วย
ใช่ครับ
งานนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีทั้งคนไทยแล้วก็คนนอร์เวย์ก็มาร่วมลงสมัครด้วย
ครับ
คนนอร์เวย์เขาถามไหมคะถามท่านทูตไหมคะว่าศิริราชมูลนิธิเนี่ยทำอะไรยังไงทำไมเราถึงเอารายได้เนี่ยมาสมทบทุนที่ศิริราชมูลนิธิ
ครับ ได้มีการสื่อสารแล้วก็บอกกล่าวว่าความตั้งใจของนี้ก็เพื่อการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ของสองประเทศที่เป็นมหามิตรด้วยกันมาโดยตลอด
ค่ะ
120 ปีเรามีความสัมพันธ์ทั้งทางด้านการศึกษา การแพทย์การสาธารณสุข สังคมเศรษฐกิจ
ค่ะ
สิ่งนี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าเราคนไทยไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีคนนอร์เวย์มาประเทศไทยเราก็ต้อนรับเขาอย่างดีเช่นเดียวกัน แน่นอนเขาก็ถามว่าเงินนี้ไปช่วยใครก็คือศิริราชมูลนิธิซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยคือโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็เป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยคือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ ขณะเดียวกันคนนอร์วีเจียนแล้วก็คนที่อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เงินเนี่ยเราก็จะแยกออกไป
ค่ะ
ให้เขาเข้าไปในสภากาชาดของเขา
อ๋อ
ก็จะได้ช่วยเหลือในเรื่องของสาธารณประโยชน์
ค่ะ ของประเทศเขาอ๋อ
ของประเทศเขา มันก็เป็นการตอบแทนซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราก็คิดถึงเขาเขาคิดถึงเราแล้วเราจัดงานที่ทรงคุณค่าให้ทั้งสองประเทศเขายินดีและเข้าใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะอาจารย์หญิงขออนุญาตเรียนถามเป็นความรู้ว่าในความสัมพันธ์ตลอด 120 ปีเนี่ยเรามีความสัมพันธ์หลายด้านแล้วก็มีความร่วมมือด้านสาธารณสุขด้วยในความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่างไทยกับนอร์เวย์ที่ผ่านมาแล้วก็การมาพบกันในครั้งนี้เนี่ยเราจะร่วมมือกันต่อไปยังไงคะ
เรามีหลายครั้งที่ทาง ผู้ทรงคุณวุฒิจากทางกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ทางคณะแพทย์ได้เข้ามาที่ประเทศไทย เป็นระยะเวลาเป็น10 ปีแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่ในครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะไปพบกับท่านคณบดีคณะแพทย์ของกรุงออสโลที่นอร์เวย์เพื่อที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ก็คือว่าทางการแพทย์การสุข ทางนั้นเนี่ยเขามีความเข้มแข็งด้านใดผมเชื่อนะครับมีหลายเรื่องครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้ยาการใช้วัคซีนการใช้ปัญญาประดิษฐ์ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้เราก็ดูซิว่ามีอะไรบ้างที่เราจะสามารถที่มาทำความร่วมมือสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่ง แพทย์บุคลากรทางการแพทย์มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันทางเราก็มีเรื่องที่ดีเช่นโรคเขตร้อนอย่างนี้เป็นต้น โรคไข้เลือดออกโรคมาลาเรียซึ่งผมเชื่อว่าทางนอร์เวย์เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะศึกษาที่หาค้นคิดยาต่างๆเพื่อจะช่วยเหลือคนไข้ได้มาก ที่สองคือผมคิดว่าถ้ามันมีเรื่องที่ดีเราสามารถทำวิจัย ร่วมกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
AI
ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งสิ่งนี้น่าเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างนวัตกรรมที่จะเป็นประโยชน์
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะสองประเทศแต่สามารถช่วยคนอีกจำนวนมากบนโลกใบนี้ได้ครับ
ค่ะเหมือนก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่อง ทางสาธารณสุขที่จะได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอาจารย์ขออนุญาตจะเรียนถามถึงศิริราชมูลนิธินะคะซึ่งแน่นอนว่า หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็ได้มีการบริจาคเงินที่จะช่วยเหลือนะคะผ่านทางศิริราชมูลนิธิตอนนี้ทางศิริราชมูลนิธิเองเนี่ยมีโครงการในการที่จะนำเงินตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนยังไงบ้างคะ
ต้องขอเรียนคุณหญิงแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ศิริราชมูลนิธิเองก็เป็นมูลนิธิที่มี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีท่านทรงเป็นองค์ประธาน แล้วก็ การหารายได้เข้ามูลนิธิเนี่ยก็คือเพื่อกิจการของโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นทั้งในเรื่องของการรักษาพยาบาล การศึกษาการทำวิจัย แล้วแต่ผู้ที่มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือทางด้านใดครับ ในขณะนี้เรามีหลายโครงการที่เรากำลังดำเนินการอยู่เช่น กำลังจะปรับปรุงห้องผ่าตัดตึกสยามมิน ซึ่งเป็นตึกที่เราจัดสร้างเฉลิมฉลองศิริราช100 ปีเรียนคุณหญิงว่าศิริราชเรามีอายุ137 ปีแล้วครับตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 พระราชทาน ให้โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลของประชาชนคนไทย 26 เมษายน 2431 ตึกสยามมินเราใช้มากว่า 35-37 ปีแล้วครับ
อืม
ห้องผ่าตัดเมื่อตอนช่วงที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เสด็จทรงเปิด เป็นห้องผ่าตัดที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิก แต่เราใช้ดูแลคนไข้มากว่าล้านคนแล้วครับมีห้องผ่าตัดกว่า 60 กว่าห้องตอนนี้ก็ มีระบบที่ทรุดโทรมไปมีหลายอย่างที่คิดว่าน่าจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อ ให้การดูแลชีวิตคนจำนวนมาก จะสามารถที่รักษาได้อย่างดีครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราอยากจะเชิญชวนให้กับประชาชนคนไทยรับทราบรวมถึง การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆเพื่อช่วยเหลือชีวิตบางครั้งต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้โรคบางโรคมันซับซ้อนมาก เราจำเป็นที่จะต้องมีเงินในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนเราดียิ่งขึ้นบางครั้งสิทธิ์หรืองบประมาณมันไม่พอก็ได้รับจาก ผู้ที่มีจิตเมตตาบริจาคเข้าผ่านทางศิริราชมูลนิธิก็จะนำเงินส่วนนั้นแหละครับไปช่วยเหลือคนไข้จำนวนมากต่อไปครับ
ค่ะอย่างห้องผ่าตัดของตึกสยามมินใช่ไหมคะที่จะมีการปรับปรุงก็ใช้งานมาอย่างยาวนานแล้วด้วย
ใช่ครับ
เรามีโครงการในการที่จะปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้นยังไงบ้างเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะอาจารย์
ต้องเรียนว่าห้องผ่าตัด เรามี3ชั้นชั้น 3ชั้น4ชั้น
ค่ะ ค่ะ
5แต่ละชั้นมีห้องผ่าตัดกว่า 22-24 ห้อง
โอ้ค่ะ
รวม3ชั้นก็กว่า 66-67 ห้อง
ค่ะ
ใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
สิ่งที่ต้องการคือ 1 เวลาที่เข้าไปแล้วมันต้องมีระบบในการที่ควบคุมอุณหภูมิความชื้น ระบบต่างๆเพื่อมั่นใจว่าเราสามารถผ่าตัดได้อย่าง สะอาด
อืม
ปลอดภัย
ค่ะ
มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถที่จะลิงก์ต่อเนื่องกันได้ช่วยเหลือชีวิตในขณะนั้นได้ช่วยทำให้คุณหมอดมยาคุณหมอผ่าตัดพยาบาลที่อยู่ในห้องผ่าตัด ใช้เวลา อัน เร็วที่สุดที่จะทำให้คนไข้ได้รับการดูแลให้ดีที่สุด และออกไปต่อเนื่องกับที่ห้องสังเกตอาการมันต้องมีระบบหลายอย่างครับ
อืม
รวมทั้งการกรองอากาศเองรวมทั้งประตูอะไรพวกนี้มันต้องเป็นอัตโนมัติหมดเลยครับทั้งหมดนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีการรื้อระบบทั้งหลายเพื่อมั่นใจว่าคนไข้ทุกคนที่มารับการผ่าตัดที่ศิริราชได้รับการดูแลที่ดีที่สุดเพื่อที่เขาจะสามารถที่หายกลับออกไป ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังทำเรื่องของการรณรงค์จัดหาทุนในการปรับปรุงห้องผ่าตัดอยู่ครับ
ค่ะตรงนี้เราต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ล่ะคะอาจารย์ในการปรับปรุงตรงนี้ค่ะ
แต่ละชั้น20 กว่าห้องเนี่ยเราคาดว่าใช้เวลาประมาณ1 ปีครึ่งถึง2 ปีแต่ระหว่างนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเรารู้ดี คนไข้มารอที่ศิริราชเยอะแล้วก็นานบางคนรอคิวปี2
ค่ะ
ปี
ค่ะ
3 ปีก็มี
ค่ะ
แต่เราจะมีพื้นที่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับเป็น buffer area ที่ทำให้การดูแลให้การบริการไม่สะดุด เรามีคุณหมอที่ต้องมาเรียนกับเรามีพยาบาลต้องมาเรียนกับเราเพื่อเอาความรู้จากศิริราช ไปใช้ที่โรงพยาบาลอื่นๆก็ไม่สะดุดการเรียนการสอนก็ยังเหมือนเดิมอยู่เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลคนไข้แล้วก็ฝึกคุณหมอฝึกพยาบาลฝึกทุกคนเกี่ยวข้องเอาความรู้ไปใช้ต่อไปครับ
อืม
ชั้นหนึ่งใช้เวลาประมาณปีครึ่ง2 ปีนั้นครบ3ชั้นก็คงประมาณสัก6 ปี ครับ
ซึ่งแน่นอนก็ต้องใช้เงินทุนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะก็เงินบริจาคจากทุกท่านที่ผ่านศิริราชมูลนิธิก็จะไปช่วย ทำงานตรงนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งซึ่งหลายคนน่าจะทราบกันดีว่าศิริราชมูลนิธิเองก็ดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ด้วย ตรงนี้จะนำไปดูแลในกองทุนยังไงบ้างคะอาจารย์
ต้องเรียนว่าในแต่ละวันเรามีคนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลศิริราช กว่า 15,000 คนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็รวมทั้งญาติที่มาด้วยนะครับอันนี้เฉพาะในโรงพยาบาลศิริราชจริงๆเรามีโรงพยาบาลศิริราชปิยมราชการุณ
ค่ะ
มีศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกที่ตรงศาลายา
ค่ะ
เรามีศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุสมุทรสาครแล้วก็เปิดศูนย์เวลเนส เป็นศูนย์สมดุลชีวิต H Solution ที่ตรงตึก ICS ไอคอนสยามแต่เราพูดถึงตรงส่วนโรงพยาบาลศิริราชหลักก่อน ทุกวันก็จะมี คนไข้ที่รับการส่งต่อเป็นคนไข้สิทธิ์บัตรทองพูดง่าย30 บาทนะครับรับประกันสุขภาพมีสิทธิสังคมประกันสังคม
ค่ะ
มีข้าราชการ ที่บางครั้งเคสที่ส่งมายากมาก เพราะที่อื่นเขาไม่สามารถดูแลได้
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเคสยากเคสซับซ้อนต้องใช้ ปัจจัยเยอะต้องมีเทคโนโลยีต้องมีคุณหมอที่เก่งต้องช่วยดูแลตรงจุดนี้เพราะนั้นหลายครั้งเวลาที่เราประเมินแล้วจำเป็นต้องใช้ยาต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือวัสดุที่ บางทีต้องสั่งจากเมืองนอกบางทีต้องมีการสั่งทำพิเศษสำหรับคนไข้คนนี้ เพื่อให้เขาหายสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า คุณหมออาจารย์หมอแล้วก็ทุกคนอยากให้คนไข้เราหายให้เขาเดินออกไปให้เขากลับไปที่บ้านเพื่อไปเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและสังคมต่อไป ซึ่งเงินที่จำเป็นต้องใช้เพิ่มเราต้องได้รับความอนุเคราะห์จากทางศิริราชมูลนิธิก็มาจากประชาชน ที่มาบริจาคผ่านตรงจุดนี้ครับก็จะมีกองทุนสำหรับ ผู้ป่วยด้อยโอกาสตรงจุดนี้เราก็จะต้องขอความกรุณาจากทางท่าน กรรมการผู้จัดการของศิริราชมูลนิธิให้พิจารณา เป็นรายๆไปครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือคนไข้ถึงแน่นอนครับ
ค่ะแล้วจากงานเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ที่นอร์เวย์เนี่ยอันนี้สมทบทุนในส่วนไหนคะอ๋อส่วนนี้เลย
ครับ กองนี้เลยครับ กองผู้ด้อยโอกาสเลยครับ
ค่ะค่ะแล้วนอกจากสองส่วนนี้ที่เป็นสองส่วนหลักที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยยังมีส่วนอื่นๆที่ จะนำ ทุนตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อบ้างอีกไหมคะ
โอ้หลายกองเลยครับยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งโรงพยาบาลศิริราชก็เป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
กองทุนของ ผู้พิการ ทางการเคลื่อนไหวก็มีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับต้องพูดง่ายๆต้องตัดขาหรือว่าออกต้องมีวัสดุที่เข้าไปทดแทนเขา มีของทาง กุมารเวชศาสตร์มีของทางสูตินรีเวชแล้วแต่ ว่าเคสนั้นเกี่ยวข้องกับอะไร เราก็ถือว่าเราจะต้องใช้กองทุนที่มีคนบริจาคตามวัตถุประสงค์นั้นอย่างตรงไปตรงมาอันนี้ก็ต้องรอเรียนเลยว่าก็จะมีขบวนการในการพิจารณาอยู่แต่ทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการจริงๆ
ค่ะ
เพราะนั้น การให้หนึ่งคน แต่หลายคนจะได้รับหนึ่งการให้หลายคนได้อันนี้เป็นสิ่งที่เรามั่นใจครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์หนิงเรียนถามตรงๆเลยทุกวันนี้แต่ละปีเนี่ยเพียงพอไหมคะ
ต้องบอกว่าเราได้รับความกรุณาจากเงินบริจาค เป็นเงินที่สำคัญมาก แน่นอนที่สุด ถ้าเรามีมากก็ดีกว่ามีน้อยครับนั้นยังคงต้องขอความอนุเคราะห์แล้วก็ความช่วยเหลือจากประชาชนอยู่เสมอๆเราโชคดีว่าคนไทยเราเป็นคนที่เอื้ออาทรเป็นคนที่เห็นใจแล้วก็ทราบดีว่า ที่โรงพยาบาลศิริราชหรือโรงพยาบาลอื่นๆในประเทศไทยยังมีความจำเป็นที่ต้องการตรงนี้อยู่ครับทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ได้อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะซึ่งรวมถึงงานเดินวิ่งการกุศลนี้ด้วยนะคะถ้าหากว่าใครมีโอกาสก็ไปร่วมกิจกรรมกันที่กรุงออสโลที่นอร์เวย์ในวันอาทิตย์นี้แต่ถ้าหากว่าไม่มีโอกาสเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้เรียนเชิญคุณหมอสื่อสารกับประชาชนกับเรื่องของการบริจาคผ่านศิริราชมูลนิธิเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณคุณหนิงมากเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มา เชิญชวนนะครับทุกท่านสามารถที่จะช่วยเหลือในโครงการ 120 ปีความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ได้นะครับผ่านทางศิริราชมูลนิธิรวมทั้งทุกท่านก็สามารถบริจาคโดยตรงเข้าศิริราชมูลนิธิได้เช่นเดียวกันเงินทุกบาททุกสตางค์จะถึงชีวิตผู้ป่วยครับโดยทางโรงพยาบาลศิริราชก็จะมีคุณหมอและ คุณพยาบาลทุกๆคนที่ตั้งใจที่จะทำงานอย่างดีที่สุดเพื่อคนไข้ของเราหายแล้วกลับไปเป็นปกติครับ
ค่ะก็สามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยเป็น e-donation แล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
2 เท่าครับ ลดได้2เท่าเลยครับ
ค่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะบริจาคผ่านศิริราชมูลนิธิได้แล้วก็รวมถึงไม่แน่ใจตอนนี้ยังสมัครทันไหมคะที่จะไปวิ่งที่นอร์เวย์เนี่ยค่ะ
ทันฮะยังทันอยู่ครับยังทันอยู่ครับนะ
ค่ะสามารถที่จะสมัครหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็จริงๆแล้ว เราจะมี ช่องทางที่สามารถรับสมัครได้ก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีโปสเตอร์ให้อะไรทั้งหมดนะครับ
ค่ะถ้าใครสนใจก็ติดตามรายละเอียดได้จากรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะถ้าอย่างนั้นหญิงขออนุญาตในช่วงท้ายให้อาจารย์ได้เชิญชวนใครที่พอจะใครมีเวลามีโอกาสไปร่วมวิ่งครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกในการจัดงานนี้ที่ต่างประเทศที่กรุงออสโลที่นอร์เวย์ค่ะอาจารย์
ครับ <coughs> คือเป็นความตั้งใจของทางเอกอัครราชทูต ประจำกรุงออสโลนอร์เวย์ร่วมกับทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจัดโครงการเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและก็ยั่งยืนทั้งประเทศไทยและนอร์เวย์รวมถึง พระองค์ท่านได้พระราชทานให้โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลของประสบนิกรพระองค์ท่านครับ แล้วการจัดงานครั้งนี้ก็คือเราจะมีรายได้ที่ไปช่วยโรงพยาบาลศิริราชโดยตรงเราก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับถ้ามาได้มาครับถ้ามาไม่ได้ ส่งใจมาครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้ขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านร่วมกันบริจาคผ่านศิริราชมูลนิธินะคะในการที่จะช่วยเหลือผ่านกองทุนต่างๆของศิริราชมูลนิธิค่ะวันนี้หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่กับอาจารย์ลายไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ